คนลุมเหมือนเดิมนะครับ
เอ๊ะเจ๊พูดเล่น
อ๋อ เจ๊บอกว่าพอดีผมมาคนเลยเยอะนะครับ แสดงว่าผมต้องเช่าผมมาอยู่ที่นี่ประจำแล้ว คนถึงจะมามุงเงี้ยจะได้ขายดีๆ
เพราะปกติมันจะเรื่อย
ปกติผมจะเรื่อยๆพอผมมาคนมามุงเต็มเลย อ๋อ แบบนี้นะ ดีเหมือนกันเนาะ
ๆค่ะ
นี่ครับ ขายดิบขายดีฮะ นี่ผสมได้นะ ผสมได้ มีเนื้อมีกึ๋นนะฮะ นะครับ เดี๋ยวไปแอบส่องด้านนู้นก่อน ไปแอบส่องคนขายก่อนนะฮะนี่ครับ ก็ต้องมาต่อคิวกันอย่างนี้นะครับ ใครจะกินมาต่อคิวเอานะครับ นี่ครับ ขายดีไม่ดีฮะ ใช้แก๊สที แก๊สขนาดกลางสามถังเลยนะฮะ แล้วก็ทอดกันทีแบบสามสี่ถังห้าถังด้านนี้นะ นี่ครับทอดกันไปทั้งถังเลยนะฮะ โอ้หมักมาเรียบร้อย แหมหมักมาเรียบร้อยนี่ครับ <laughs> เตรียมตัว เตรียมทอดนะฮะ แหม คนทอดคือทอดคนเดียวนะ นี่ครับ น้ำมันเดือดๆเลยนะ โอ้โห น้ำมันเดือดๆร้อนๆ เขาจะมีเอ่อท่อ header นะ รุ่นใหม่นะครับ นี่ครับ ท่อ header รุ่นใหม่นะครับ เป็นปล่องออกมานะครับ กัน กันเอ่อควันนะครับ ไปรบกวนร้านอื่นๆเขานะครับ ที่ว่าขายอยู่ด้วยกันนะฮะ เป็นมาตรการป้องกันนะครับ อย่างดีเลยนะฮะ ใครมาก็จะมาต่อคิวกันแบบนี้นะฮะ ช่วงหลังๆนี่มีคนมาถ่ายไหม
อ่า หลังๆที่อะไรนะ
คนจากกลางลาว ผู้ชายผู้หญิงมา
ผู้ชายที่ใส่แว่นอ่ะ
อ๋อ
ชื่อไม่ได้อะไร
คนทางลาว
อะไรชาววังอะไรนะ
จากกลางลาว
อะไรชาววังนี่แหละ
อ๋อ เดี๋ยวนะ
จำไม่ได้ ที่นั้นมาแต่ว่า
เหรอ อืม
แกจะมาเช้าเกินก็เลยไม่มีลูกค้าแกก็เลยไม่
อ๋อ ครับ
แกมาเที่ยงเองลูกค้ายังไม่ออก
อ๋อ ส่วนใหญ่ถ้ามาจะมาตอนเย็นๆนะ
เวลานี้ค่ะ
อ่า เวลาสี่ห้าโมงนี้มาได้เลยนะครับ คนเยอะช่วงนี้นะครับ นี่ขาประจำนะครับขาประจำนะฮะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อันนี้เป็นกึ๋นนะครับเป็นกึ๋น
อย่างเดียวหรือรวมค่ะ
เนื้อสามห่อเนื้อไก่นะครับไม่ใช่เนื้อหมูนะเนื้อไก่นะครับ นี่ถ้ามีส้มตำนี่เข้ากันเลยนะไก่ทอดข้าวเหนียวส้มตำนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยไม่แน่ก็อาจจะขายส้มตำก็ได้นะครับ
ทำไม่เป็นค่ะ
ตำไม่เป็นอ่ะ
ทำไม่เป็น
คนแพร่ตำไม่เป็น
ไม่เป็น
คนแพร่หรือคนที่ไหนนะ
คนน่าน
คนน่านอ่ะ
จ้ะ
น่านกับเจ้า ตำส้มตำน่านก็ได้กับเจ้า
ก็ได้อยู่แต่ ไม่ค่อยถนัดด้านนี้
<laughs> ไม่ค่อยถนัดส้มตำเนาะ นี่ครับ
ค่ะ
ห่อละยี่สิบบาทนะข้าวเหนียวแล้วก็
ไม่เอาข้าวนะ
เนื้อไก่
อ่า
อ๋อจะเอาสามสิบก็ได้อ๋อบอกได้นะปกติยี่สิบบาท แต่เขาจะแถมแถมไอ้ไก่ให้นะฮะถ้าจะเอาสามสิบพิเศษนะ เอานุ่งกลืนอันนี้หัวใจใช่ไหมกลืนหัวกลืนตับ แล้วก็เนื้อไก่นะครับหมักพิเศษนะสูตรพิเศษ หอมหอมตอนถึงนี่เลยถึงจอทะลุจอเลยนะฮะ
เอาไก่กับตับ
ไก่กระตับ หนึ่งห่อ ไก่กระตับหนึ่งห่อนะฮะ นี่ครับ ก็มาถึงก็มาชี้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 นะใครจะเอาอะไรบ้างนะฮะใครจะเพิ่มสามสิบพิเศษได้นะ เดี๋ยวดูวิธีการห่อนะห่อเดียวแต่ว่าแบบ นี่ครับโอ้ลูกชายเก่งมากเลยอ่ะเออคล่องจริงๆ
ไก่ไก่หนึ่งไก่สอง
ไก่ทอดคนลุมยี่สิบบาทนะครับไก่ทอดคนรุมยี่สิบบาทนะครับ
ไม่เอาข้าวนะ ได้ค่ะ จะเรียกกี่ถุงคะ สองถุงนะหรือว่าไม่อันนี้ก็ได้
มาแล้วมาแล้วเนื้อไก่มาแล้ว อ๋อเนื้อไก่อย่างเดียวก็ได้นะครับ
ได้ค่ะ น้ำไป ข้าว
ก็ทอดกันแบบให้ให้ทันลูกค้านะครับ ไก่ทอดคนลุมนะฮะลุมทุกวันขายกันแถวยาวๆแบบนี้นะครับ แต่ก็ยังดีนะครับพ่อแม่ค้าทำเร็วมากไวมากก็เลยสามารถ
ข้าวเหนียวเปล่านะ
จัดการได้ คิวได้ไม่นานนะครับยืนกันไม่นานนะครับ ต่อแถวมาเยอะๆนะครับ ร้านนี้ต้องการคนมาต่อแถวนะฮะไม่ต้องการมาตั้งตบยุงนะครับ <laughs> อ่ามาต่อกันได้เลยนะยาวไปถึงนู้นถึงไอ้ตลาดอะไรนะสายใต้ใหม่ก็ได้ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจัดการให้นะฮะ เสียดายเสียดายอีกอย่างหนึ่งถ้ามีปลาร้าบองนะสุดยอดนะปลาร้าแจ่วบองนะโอ้โห ลูกค้าต้องไปหาซื้อที่ร้านอื่นนะข้างในมีนะครับใครมาซื้อข้าวเหนียว เอ่อไก่ไก่ทอดคนลุมนี่นะฮะแล้วข้างในเขาจะมี น้ำพริกอ่องมีแจ่วปลาร้าบองอะไรด้านในนู่นนะครับพอน้ำพริกนะครับเอาไปกิน เป็นเครื่องเคียงกับแกล้มได้เลยเนาะนะครับแต่ร้านนี้ ขายเฉพาะอย่างนี้ก็แทบไม่ไหวแล้วนะฮะข้าวเหนียวไก่ทอดนะฮะ
ก็อันนี้เปล่าๆ
นี่ครับ ส่วนใหญ่คนก็มาซื้อเป็นขาประจำใช่ไหมครับ อันนี้มาซื้อครั้งแรกป่ะครับ ครั้งแรก ออกมาหลายครั้งแล้วส่วนใหญ่จะเป็นคนแถวๆนี้เนาะ สังเกตดูนะฮะ ข้างในนี้มีหมู่บ้านเยอะมากเนาะ หมู่บ้านเยอะมาก
สี่สิบจ้า
นี่ครับโอ้ สอบถามลูกค้าแล้วมาหลายครั้งแล้วนะฮะหลายคนนะ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าเก่านั่นเลย
เข้ากับ
ลูกค้าเก่านะฮะ
ข้าวหนึ่งไม่ข้าวหมูนะคะ
ชื่อเจ๊อะไรนะลืมถามนานแล้วลืมลืมชื่อนานแล้วชื่อเจ๊อะไรนะ
ชาจ้ะ
ฮะ
พา
เจ๊ชา
พาพอพานสลา
เจ๊พาเออเจ๊พานะฮะเจ๊พา ไก่ทอดคนลุม ตลาด
ค่ะวัดประดู
ตลาดวัดประดูนะครับโอ้ยลืมจะชื่อเนาะขอบคุณ เอฟ ซี นะที่เอ่ยชื่อตลาดให้นะฮะ
เดี๋ยวไม่เอาข้าวเหนียวนะ
ไปหลายตลาดลืมชื่อนะฮะ ตลาดวัดประดูนะครับ ที่นี่เขาจะเรียกว่าพุทธมณฑลสายหนึ่งเนาะเออหรือว่าตลิ่งชันนี่แหละใกล้ๆกันนี่แหละนะครับ นี่ครับ บางคนก็ซื้อหนึ่งห่อสองห่อสามห่อสี่ห่อห้าห่อหกห่อ สิบห่อ สูงสุดเคยซื้อกี่ห่อครับ
ก็ เหนียวเลยสามสิบห้าสิบแล้วแต่
สามสิบห้าสิบห่อเลยโอ้ซื้อไปฝากกันนะ
มาไป เนื้อกระจับห่อหนึ่งค่ะ โอค่ะ
เนื้อกระต่ำหนึ่งห่อมาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่มาอีกแล้วโอ้โหทอดกันให้ ทอดกันให้ทันนะครับไม่ทันไม่ได้ลูกค้าต่อคิวเยอะครับ ไก่ทอดคนลุมพี่พานะครับเหมือนเดิมครับ แซ่บอร่อยเหมือนเดิมนะครับ
สองห่อครับ
นี่สามห่อ
แล้วจุนสามสิบครับ
จ้า
จุนเปล่า
สามห่อนี่สามห่อข้าวเหนียว จุดมะเปล่าสามสิบ ส้มตำได้ไหมครับ ส้มตำไม่เอานะเพราะไม่มี <laughs> ส้มตำไม่เอาเพราะว่าไม่มีขายนะอีกร้านข้างในมีนะครับ อ่า
นี่เราเปิดสาขาข้างๆเราก็ได้
ฮะ
นี่เราเปิดสาขาต้มตำข้างๆก็ได้
อ๋อให้ผมเปิดสาขาขายส้มตำใช่ไหม อ๋อน่าจะขายดีนะผมว่านะ
อันนี้สองห่อนะแล้วก็อันนี้สามสิบ
ครับผม
ยังขายดีเหมือนเดิมครับนี่ผมถ่ายเกือบยี่สิบนาทีนี่คนยังไม่ขาดสายเลยนะครับเหลือเชื่อครับ ขายดีกันจริงๆเจ๊บอกว่าเจ๊พาบอกว่าผมมาถึงขายดีนะฮะแกว่างั้นนะ ปกติกันเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะต้องเช่าผมมาอยู่หน้าร้านแล้วนะวันละสี่ร้อยห้าร้อยนะครับ
เป็นกุมารทองเรียก
เอาเป็นกุมารทองเรียกลูกค้าไงคนจะได้มาเยอะนะครับ <laughs> ไก่ทอดคนรุมเจ๊พา วัดประดู พุทธมณฑลสายหนึ่งตลิ่งชันนะครับ ก็สามีแก ปิดหน้าปิดตาไม่พูดกับใครนะทอดอย่างเดียวนะมีหน้าที่ทอดโอ้หมดไปห้ากระติกแล้วประทานโทษ หนึ่งสองสามสี่ห้า ข้าวเหนียวห้ากระติกกระติกละกี่โลครับเนี่ย
ฮะ
กระติกหนึ่งกี่โลเนี่ยข้าวเหนียวเนี่ย
สิ่งหนึ่งประมาณสิบห้าค่ะ
สิบห้าโลเดี๋ยวคำนวณก่อนสิบห้าสามสิบ
อันนี้คืออัดแพ็ค
สามสิบหกสิบ เจ็ด
หกสิบกิโลค่ะ
เจ็ดสิบห้าโลโอ้ข้าวเหนียวเจ็ดสิบห้าโลประทานโทษ มาอีกแล้วมาอีกแล้วทอดไม่ทันเลย น้ำมันใหม่ๆนะฮะ
ใช่เราเราจะ
เนี่ยกระติกละสิบห้าโลนะข้าวเหนียว สิบห้าโลสองกระติกก็สามสามสิบโลหกสิบโลเจ็ดสิบห้าโลนะ โอ้โหข้าวเหนียวเจ็ดสิบห้าโลครับ
เราใช้เงิน เก้าร้อยสี่สิบจ้ะ
นี่ครับ ไก่ทอดคนลุมนะครับไก่ทอดคนลุมนะฮะ ใครจะดูคลิปนี้แล้วนะฮะเรามาชิมได้ครับฝีมือร้านนี้นะครับรับประกันได้เลยไม่ต้องไปผสมอะไรเพิ่มนะเพราะหมักเขาหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปไปเลย
เขาหมักไว้เรียบร้อยแล้วสามารถเอ่อมาทานได้เลยนะครับ ปรุงรสไว้เรียบร้อยเลยนะฮะ ข้าวเหนียวนิ่มๆนะแต่แนะนำให้ซื้อแล้ว ก็เอาไปกินเลยภายในวันเดียวกันนะฮะอย่าไปค้างคืนเนาะนะครับ
กินร้อนๆค่ะ
กินร้อนๆดีกว่านะครับกินร้อนช้อนกลางนะฮะ กินร้อนช้อนกลางเอาช้อนกลางได้ไงข้าวเหนียวต้องกินมือปั้น <laughs> ล้างมือให้สะอาดมือปั้นนะฮะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วคืนคืนแน่
ตับ
อ๋อนี่ตับตับ
ตับ เพิ่มรวมหนึ่งนะ รับตับไปเจ็ดจ้ะ
ร้านนี้ไม่มีแมงวันมารบกวนเพราะว่ามันร้อนนะครับแมงวันไม่กล้ามายึกยักนะฮะ
อย่างว่าตายก่อนแล้ว
แมงวันตายก่อนได้กลิ่นความร้อนหนีหมดเลยนะฮะไปเกาะร้านอื่น <laughs> นี่ครับ
เอาไอ้เครื่องในเปล่าๆนะ
ก็ในเปล่าๆนะฮะดีนะบอกทันนะครับแม่แม่ค้าไว <laughs> แม่ค้ามือไวนะครับ นี่
สามสิบจ้ะ
อ๋อถ้าเป็นขีดขีดเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบจ้ะ
อ๋อขีดละยี่สิบบาทเหมือนกัน
เอาเครื่องในผสมยี่สิบแล้วก็เนื้อยี่สิบข้าวเหนียวสี่ห่อข้าวเหนียวสี่
ข้าวเหนียวสี่ห่อ โอ้เจ้านี้ซื้อประจำไหมครับ ซื้อประจำเลยนะไปทานเองเลยครับแบ่งใครครับ
ทานที่บ้าน
อ๋อทานที่บ้านเนาะ คุ้มไหมครับคุ้มไหมราคาคุ้มไหม อิ่มด้วยอร่อยด้วยอ๋อคุ้มราคานั้นนี่สัมภาษณ์ให้กับ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี หรือว่าลูกค้านะครับที่มาอุดหนุนประจำนะ มาอุดหนุนเจ๊เจ๊พาเป็นประจำเลยนะฮะ เป็นคนซอยประดู่แถวนี้แหละครับ คนหนึ่งก็สั่งสี่ห่อนะสี่ห่อห้าห่อหกห่อ ขนาดแม่ค้าด้วยกันเองยังมาซื้อกินเลยนะ นี่แม่ค้าด้วยกันมาซื้อกินเองนะฮะ โอ้ยไม่ได้หยุดเลยครับยี่สิบนาทีเต็มๆนะฮะไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไรเลยครับ ขายกันยาวๆนะฮะ นี่ครับ โอ้นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ โอ้โห ไม่มีทางครับว่าจะแถวจะหยุดนะฮะก็มาต่อเรื่อยๆเพราะทำท่าว่าจะหมดก็มาอีกนะครับแบบนี้ตลอดนะฮะ <laughs> มากันเรื่อยๆนะครับ
ต้องโควิดออกนี่แหละจะได้เรื่อยๆไม่ยาวละ
ละ นี่ขนาดโควิดยังขายดีขนาดนี้นะโอ้
แล้วแต่ก่อนต่อไปถึงออฟฟิศเบียร์เลยค่ะ
โอ้เมื่อก่อนต่อไปถึงไอ้ถนนใหญ่เลยนะฮะต้องทำทำเป็นงูกินหางนะฮะโค้งไปโค้งมาอย่างนั้นนะ
ใช่ ตั้งแต่โควิดค่ะลูกค้าหายหมด
<laughs> อ่า
แล้วก็ไอ้คนละครึ่งด้วยแหละ
อ๋อนี่ขายคนละครึ่งเลยร้านนี้
เราไม่มีนี่แหละลูกค้าหาย
อ๋อลูกค้าคนละครึ่งเราไม่ได้ทำไว้
ลูกค้าก็ถามหาในคนละครึ่ง
นี่ครับ ผมเอา รวมกันแต่เอาห่อละสามสิบบาทสองห่อได้ไหม
นี่ครับ มันมีซีลกั้นนะฮะเชลกั้นนะครับ พลาสติกซีลนะฮะ ดูกันยาวๆนะครับคลิปนี้นะครับว่าขายดีกันแค่ไหนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ตับสองห่อ อ๋อลูกชายนี่เรียนกรุงเทพเลยใช่ไหมครับ
ยังเลยค่ะ
อ๋อยังไม่ได้เรียน
ยังไม่ย้ายเลยค่ะ
อ๋อเหรอเดี๋ยวก็ไปส่งที่บ้าน
อ่าว่าจะมาเรียนหาโรงเรียนประจำให้เรียน
อ๋อดีแล้วดีแล้วเรียนในกรุงเทพเลยดีแล้วจะได้เรียนเก่งๆ เอ่อไปเรียนสาธิตจุฬาไหม สาธิตจุฬา <laughs> โรงเรียนดังๆไปเลย
โอ้ย ค่าตัวแพงแพง
เทอมเทอมแล้วไม่กี่แสนเองไปเรียนเลย <laughs> แม่หาเงินเก่งอยู่
เดือนละไม่กี่แสนแน่นะ
ไม่รู้ราคาเหมือนกันนะครับผมก็พูดอย่างนั้นแหละ น่าจะไม่แพงหรอกครับสมัยนี้ รับอะไรจ้ารับอะไรจ้า
สองอย่างต่าง
สองอย่าง
ข้าวเหนียวเปล่าสองห่อ
อ๋อข้าวเหนียวเปล่าก็ขายเนาะ นี่ขาประจำไหมครับ ขาประจำ
ต้องเห็นแถวบ้านต้องรีบเข้ามาก่อน
อ๋อตรงนี้เขามาซื้อก่อนเดี๋ยวหมดก่อนนะ ร้านนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับ
วันนี้เรายังไม่กินแล้วก็เก็บ
อ๋อเก็บไปกินพรุ่งนี้ได้ใช่ไหมครับอ๋อ
ถ้าไม่เข้าตู้เย็นนะก็วางไว้อ่ะ
แล้ว วางไว้เฉยมันก็ก็ยังกินได้เนาะอ๋อยังนิ่มอยู่นะข้าวยังนิ่มอยู่นะฮะ
เผื่อมันนั่นนะเราเอาเวฟอุ่น
อ๋อเวฟได้
หนึ่งนาทีนะ
อ๋อเวฟ เวฟหนึ่งนาที
น้ำดูนิด
ชโลมน้ำนิดนึง อ๋อ
หมดเลย
อ๋อเขานิ่มนะ นี่นี่นี่เป็นขาประจำที่รู้จริงนะฮะ แกมากินประจำนะเวลาหลายห่อซื้อไปทีหลายห่อกินคนเดียวหรือกินกับครอบครัวครับเนี่ย กินสองคนตายาย โอ้ดีแล้วครับอยู่ซอยประดู่นี่เองนะฮะ
จ้ะ ที่เขาอยู่ด้วยก่อน
ซื้อประจำ
เดี๋ยวเขาจะหยุดเห็นหน้าต้องซื้อก่อน
อ่า <laughs> พอหยุดบ่อยใช่ไหมแม่ค้าชอบหยุดใช่ไหม
ก็บางทีก็ไปธุระ
อ๋อธุระเขาเยอะ บางทีก็ไปฝากเงินมั่งอะไร